ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำพระชัยน้ำเต้าเอียงของท่านเจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์มาฝากเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้หล่อเป็นแบบ โบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสม สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2487 นะครับ พระชัยวัด ปีพ.ศ. 2487 รุ่นนี้เนี่ยถือว่า เป็นรุ่นสุดท้ายของ สมเด็จพระสังฆราชแพนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ โดยการนำแม่แบบของพระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงปีพ.ศ. 2482 มาเป็นองค์ต้นแบบนะครับ สำหรับ พระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงปีพ.ศ. 2487 เนี่ย องค์จะเล็กจะผอม จะบาง แล้วก็ ความลึกนะครับความชัดเจนของพิมพ์ หรือว่าความลึกความตื้นเนี่ย ปี 87 เนี่ยจะตื้นกว่านะครับเพราะว่าเป็นการ ถอดออกมาจากปี 82 อีกทีหนึ่งเพื่อนๆยกขึ้นมานะครับให้สังเกตดูลำดับแรก ตรงเกตนะครับเนี่ยจะแต่งเป็นสามเหลี่ยมคมๆแบบนี้เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วยิงตรงมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเนี่ย พิมพ์เขาจะแต่งแบบนี้ แล้วก็ดูนะครับเนี่ยดูซอกคอนี่ก็จะลึกเหมือนกัน เป็นเนื้อทองผสม องค์จะผอมๆบางๆนะครับ รายละเอียดติด จะประมาณนี้ หม้อน้ำเต้าก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยจะเอียงแบบนี้เป็นตื้นๆหน่อยดูวงแขนนะครับ จะมีวงแขนเส้นแบบนี้ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของปี 87 องค์พระจะบางนะครับ แล้วก็ดูกรรมวิถีแบบโบราณนะครับก็จะมีเม็ดหมัดไฟ เห็นไหมครับเนี่ยจะเหลือแบบนี้ หมัดไฟให้เพื่อนสังเกตดู เป็นเนื้อทองผสมนะครับจุดแบบนี้ก็จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ ก็จะมี คราบนะครับหรือว่าผิว เดิมๆจะเป็นแบบนี้ พระจะแห้งนะครับ เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวตามจุดนี้ก็จะมีเป็น หมัดไฟอยู่นะครับทำให้ง่าย ต่อการพิจารณานะครับ ดูการแต่งเห็นไหมครับเนี่ยตรงหัวนี่จะเป็น เหลี่ยมขมแบบนี้ เนี่ยมัดไฟนะครับเนี่ย ดูข้างประกบ มัดไฟขึ้นทั่วองค์พระก็ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ธรรมชาติพระหล่อ อยู่ครบนะครับ ทำให้ดูง่ายขึ้น พระก็แห้ง ตามปี เห็นไหมครับเนี่ยดูเป็นเหลี่ยมเลย เป็นเอกลักษณ์ของปี 87 นะครับ ดูข้างประกบ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่คลาสสิกมากนะครับ ผิวพรรณเหลืองอมเขียวหมัดไฟข้างประกบชัดเจน พิมพ์ทรงรอยตะไบแบบนี้ หมัดไฟแบบนี้ ทำให้ดูง่ายขึ้น องค์พระจะบางนะครับให้เพื่อนๆสังเกต รอยตะไบ รอยตะไบพระเก่า ตำรับวัดสุทัศน์จะออกแบบนี้เนื้อหนังมังสานะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามนะครับว่าคลิปหน้า ผมจะทำคลิปดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขในการศึกษา แล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ